Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Oṃ aggi koṅkānaṃ vāyo āpo dharaṇī nama bha dha. Dutiyampi aggi koṅkānaṃ vāyo āpo dharaṇī nama bha dha. Tatiyampi aggi koṅkānaṃ vāyo āpo dharaṇī nama bha dha. Sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, ukāsa khamāmi bhante. Sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, ukāsa khamāmi bhante. ข้าแต่คงคา ลูกขอวันทา ด้วยประทีปกระทง พระแม่คงคา มีความเมตตาต่อลูกสูงส่ง คือน้ำในกาย สามส่วนมั่นคง กายจึงยืนยง ชุ่มชื่นยืนนาน พระแม่คงคา กำเนิดจากฟ้า โปรยปรายลงมา เป็นกระแสธาร เกิดเป็นแม่น้ำ หลายนามขนาน ปิงวังยมน่าน คือเจ้าพระยา ท่าจีน ตาปี นครชัยศรี โขง ชี มูล ละหาน ห้วยหนองคลองบึง จนถึงแก่งกวาน น้ำใต้บาดาล อีกทั้งประปา ลูกๆ ทั้งหลาย เดินทางขายค้า สำเร็จกิจจา คมนาคม นำมากินใช้ ได้ดังอารมณ์ ยามร้อนประพรม ชุ่มชื่นกายใจ ชำระมลทิน โสโครกทั้งสิ้น สะอาดสดใส ผุดผ่องพราวตา แลเลิศวิไล แม่น้ำรับไว้ สกปรกโสมม น้ำเสียเรือนชาน ซักผ้าล้างจาน เททิ้งทับถม ไหลลงคงคา ธาราระทม สารพิษสะสม เน่าคลุ้งฟุ้งไป วันนี้วันเพ็ญ ลูกจัดกระทง ประสงค์จงใจ นำมากราบไหว้ พระแม่คงคา เทวาทรงฤทธิ์ ซึ่งสิงสถิต ทุกสายธารา ทั้งผีพรายน้ำ อย่าช้ำโกรธา ลูกขอขมา อโหสิกรรม ทำกิจใดๆ อุทกภัย อย่าได้เติมซ้ำ อย่าพบวิบัติ ข้องขัดระกำ อย่าให้ชอกช้ำ น้ำท่วมพสุธา อย่าให้สินทรัพย์ ต้องพลันย่อยยับ เพราะสายธารา อย่าให้ชีวิตต้องปลิดชีวา พระแม่คงคา รับขมาลูกเทอญ